ครับวันนี้จะมาต่อซิมมูเลเตอร์แล็บที่ 5 ก็ช่วยอะไรเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนี่แหละ ก็ได้ เฮ้ยนี่ เราต่อแต่ เขาก็จะเปิดของเรา เดี๋ยว ไม่ใช่ มันลอยเราตอนนี้ได้ที่ตอนที่คุณสุขที่อยู่ที่แค่ ซึ่งบอกว่าเรา อย่างนี้ไอ้อะเป็นไม่ต้องที่ช่วยจุดแรก มันไม่ได้มี ไม่ได้มี
แหม
อย่างนั้นให้ตัวเราเองทำไมบอก นี่มันบอกเรา
ก่อน
เข้าไป ได้ ก็ทำแล้วก็ตอบได้
ไม่รู้ไม่อะไร ว่าจะนั่งด้วย
ใช่
ไปจะไปเลย
ยังไม่ว่างครับทำงานอยู่แป๊บนึง
จะหลับแล้วไอ้เหี้ย วันนี้ไม่ไปออกมา
เพื่อนเราใหญ่แล้ว
กูเล่นเปิด ความเร็วของมัน
เลย
ไม่ ไอ้เนี่ยแหละแพ้หรอ
ไม่ไกลกลับกี่โมงช่วย
เอา
ไปกันกลับกี่โมงพี่ว่า
ที่คืนนี้
โอ้ย
ที่คืนนี้มัน อยากขายนะที่คืนนะ สองการที่เขานัดต่อเรียนนะ
คือก็บอกว่าจะมาอีอ่ะ
ไป
เดี๋ยวก็จะเรียน
เรียนมาเป็นนี้ อยากพูดอะไรไง พูดอะไรไง
ต้องการอะไรกัน มาพวก ถึงนะ เฮ้ยไม่ทำนะ เรียนเพื่อนกูไม่เดินวันกูเลยอยู่นะเล่นมาแต่ตอนไหนนะ โอ้อยู่แล้วไม่อยู่ไม่เอาพี่โอ้ไม่เอาทำ ของมันจะทำแบบเมื่อวันก่อนเที่ยวนะเขาไม่บอก มันเลยมันเลยบอกมันเลยทำได้ ไม่ได้เนี่ย เนี่ยต่อเนี่ย มันจะเป็นแค่ของเราไม่ได้เป็น แล้วไป ที่เขาไปก็ไม่รู้ ถ้าเกิดทางระบบการเอาแต่เราที่ไหนที่ไหนมาตั้งแต่ เขาจะไปจะไปตรงนั้นได้ได้ได้ ที่นั่นที่เขารู้รู้นะครับแข่งไปเลยแล้วก็ตรงนี้มาจะไม่ใช่
แบงค์
เราไม่ได้
ได้ใช่ครับพี่ไม่ใช่ไหมที่แล้วไม่ใช่กัน
ชีวิตก็ที่คนต้องไปเลยเนี่ย
อ๋อแล้วพี่ซิมเป็นกดอันนี้จะต้องผมไปทำหนึ่งแล้วสวัสดี
โดนนะ ที่เราเพราะว่าไอ้เนี่ย รู้เรื่องไหม
ไอ้สามเนี่ยนี่
ได้ขนาดนี้
เกมนั่นแหละ
แล้วก็มาหลายการ
มันจะดีแล้ว
โดดี ที่พักเองผมแต่ใครเนี่ย
ร้านไปร้านผู้หญิง
ร้านการกู
เออ โอ้ย
ว่าตอนที่ห้าทำงานไงมา
ผมต่อสี่เลยพี่
กูเพิ่มไปลบสายไฟเส้นหนึ่งอ่ะแล้วกูหาตัวต่อไม่เจอแล้วอ่ะ
อันนี้คุณไปได้ไหน
อ่า เนี่ยมันมีรอยอยู่เส้นหนึ่งอ่ะเฮียกูไปลบความเนี้ยแล้วมันหายไปเลยเนี่ยไม่รู้ต่อไหน
ไม่มัน แล้วไปสายนี้
ไปสายเนี่ย มาจากนี่ห้าห้าแล้วก็มานี่นี่แล้วก็จิ้มเข้านี่เส้นแล้วก็จิ้มไปนู่นมันก็ไม่มีแล้วกูเลยงง
มาจากที่หนึ่งใช่ปะ อ๋อนี่เปล่ามาจากท่านี้ปะ
ใช่
ท่านี้ปุ๊บมันก็ต้องไปต่ออ๋อมันไปต่อนี่ไงเลยว่าแล้วต่อเขาพี่มันเป็นกราฟต่อเป็นเขา
เนี่ย
เนี่ย อันนี้ก็ไปต่อเข้ากับอันนี้ไง อันนี้สายลอยตัดทิ้งเลยพี่สายลอย
ใช่
สายลอยเสีย นี่อันนี้แล้วก็จากข้อนี้เข้ามาด้วยกัน นะครับ ครับ
ปั๊บ
ครับ
ศิลาลาปะ
เอาศิลาลาเข้ามาดิ
ครับส่งเลย
เอานี่นะ
มัน
อ้าวมันเขียวอ้าวเขียวเขียวอะไรวะผมว่าส่ง
มันไม่ได้ตอบครับที่อย่าง นี่คือสวัสดีบอล
เนี่ย สิ่งดีนะพี่ อืม เอาเนี่ย
เอาไปยังคุณเป็นมาได้เลย
ทำไมวงจรนี้ไม่ติด
เดี๋ยวพี่ดู
M2ไม่ติดใช่ไหม
ครับ เนี่ย ไปแล้ว
จะมาสาธิตการใช้วงจรที่ 5 นะครับ Reverse After Start ครับ Stop ครับ View แล้วก็กดปุ่มสีเขียว หมุนไปทางขวาครับ แต่จะกดปุ่มสีเขียวอีกตัวไม่ได้นะครับ ต้องไปกดปุ่มสีแดงก่อน นี่กดปุ่มสีเขียวอีกตัวได้ครับ หมุนไปทางซ้ายครับ ขอบคุณครับ